ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมยังอยู่กับ ทอมมี่โอกินาวานะครับ แล้วก็เบิร์ดไอทีนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยเรามี พระนะครับที่มีความพิเศษเพิ่มขึ้นก็คือว่าลักษณะนะครับ มีแคลไซต์ที่เยอะ แต่ว่าพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ที่ยังอยู่ในยุคที่เป็น สมเด็จนะครับ แต่ว่าผมยังตอบไม่ได้ว่าช่วงไหน เดี๋ยวเราต้องมาวิเคราะห์ดูกันนะครับ แล้วก็ลักษณะพระเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยแคลไซต์นะครับ โดยที่เหนือแคลไซต์มาอีกทีนึงเนี่ยมีกลุ่มที่เป็นคราบน้ำอ้อยนะครับ ปกคลุมอีกชั้นหนึ่งอีก แล้วก็มี ผงลงรักปิดทองอยู่ด้วยนะครับ ต้องถามทอมมี่ว่าได้มาไงครับ
ครับพระชุดนี้นะครับผมได้มาจากครูบาอาจารย์ผมครับคือท่านอาจารย์วิชัยสายสาครนะครับหรืออาจารย์วิชัยบางปะอินนะครับ ซึ่งท่านให้พระชุดนี้มานะครับทำการศึกษาแล้วก็ ทดสอบเนื้อหาต่างๆหรือว่ามาหาข้อมูลนะครับในทางบันทึกและตำราอีกทีครับ
เบิร์ดนี่ไปหามาด้วยกันไหม
ก็
ครับ
ด้วยกัน
ทอมมี่ก็แบ่งมาให้ครับ
ครับผม
แบ่งมาให้สะสมนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเก็บกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับเพื่อความรวดเร็วว่า พระชุดนี้เนี่ยก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมดูแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับมีความน่าสนใจในการศึกษานะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันครับโอเคครับ ตอนนี้พระนะครับที่ผมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เราดูทีละองค์ก็ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาจริงๆเลยนะครับ ผมก็ดู Golden Ratio นะฮะว่าเป็นไงบ้างนะครับ ไปเลย
โอ้โห
นะครับ พอดีเลยนะครับ
ผ่านได้ด้วย
จุดตัดขอบก็ได้นะ
นะ
คือถ้าเราดูแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่พระที่ลงล็อกเนี่ย มักจะเป็นพระที่ทันสมเด็จแล้ว
ครับ
ใช้คำนี้นะครับ
อืม
แต่โอเคแหละลักษณะแปลกไงขาวหมดเลยเนี่ยเห็นไหม นะครับ ดูองค์อื่นบ้างนะครับ ผมสุ่มมาแล้วกันนะครับที่ก็ได้จะได้ทุกองค์ นี่ก็จริงก็พอดีนะ เนี่ย ตำแหน่งจุดตัดก็ได้ด้วยนะ
ครับ
ซึ่งจริงๆจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับ เพียงแต่ว่า เนี่ยเราก็ไม่สักองค์นะครับ คือจริงดูคือผมดูบ่อยแล้วจริงดูด้วยตาก็รู้แล้ว นะครับ อันนี้ก็ได้
อืม
พอดีเลยนะครับ คือ error ไม่เกิน ไม่ถึง 0.5 มิล นะครับ
อืม
คราวนี้ก็มีความน่าสนใจแล้ว
ครับ
นะครับ นี่พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เรามาดู กล้องกำลังขยายสูงบ้างดูองค์นี้ก็ได้นะครับ ขาวมากนะครับ เนี่ย นี่คืออะไรครับแคลไซต์เป็นก้อนเลย
โอ้โหหนามากเลย
นะครับเนี่ยดู หนาจนมองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับที่ขาวๆเนี่ยไม่ใช่สีนะครับ เป็นแคลไซต์ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าคราบพวกนี้อยู่เหนือแคลไซต์อีกทีนึง
อือหือ
มาทีหลังแล้วนะครับเนี่ยดูใต้พระ
ครับ
เห็นไหมครับขาวหมดเลยเนี่ยแล้วก็เป็นลักษณะของผลึกแล้วนะครับเนี่ย
อื ม
ดูนะครับ เห็นไหม
อืม
ดูยากนะครับเนี่ยลักษณะของผลึก
อันนี้เป็นเกจจดซุ้ม
องค์นี้ทะลุซุ้ม
รถซุ้ม
พระลูกซุ้ม
นะครับนี่เห็นไหมขึ้นมาเป็นแนวแล้วก็มีตรงนี้มานิดนึงนะฮะ
อันนี้ ครับ พิมพ์สวยด้วยครับ
นะครับ อย่างที่บอกเนี่ยพิมพ์เกศทะลุซุ้มเนี่ยเป็นสุโขทัยซึ่งมักจะเป็นพิมพ์ที่ได้สัดส่วน Golden Ratio ที่สุด
ครับ
ส่วนในลักษณะของ บันทึกเตรียมประวายก็บอกว่าพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่เรียกพิมพ์พระประธาน
อืม
ทีนี้เราไม่เห็นเนื้อพระแล้วอะเพราะว่ามันเป็นแคลไซต์อันนี้เป็นแร่เหล็กเห็นเป็นเม็ดนะครับคราวนี้ ดูไม่ออกแล้ว
อืม
นะครับ
แคลไซต์หนาเกินไปอาจารย์
หนาเกินนี่เห็นไหม หนาหมดเลย
ครับ
มองไม่เห็นเลยนะฮะขาวหมดเลยแล้วไม่ใช่ปูนนะฮะคราวนี้ วิธีการคือว่า อันนี้ไม่แนะนำนะให้ทำ ไม่แนะนำแต่ว่า ผมได้ลองมาแล้วนี่ก็ลักษณะพิมพ์ให้ดู วิธีการผมคือใช้น้ำเปล่าสำหรับองค์นี้ล้างได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอแปรงนะครับ จริงใช้แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้ก็ได้นะผมนี่แปรงล้างขวด นะครับไม่ได้ใช้กับอย่างอื่นแล้วก็ถูได้
อืม
คือถูเนี่ยผมก็เอาคราบ ออกนะครับไม่ได้เอา คือพูดง่ายครับถ้าท่านถูเนี่ยนะครับ แคลไซต์ไม่หลุดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นแต่คราบหลุด
โอ้ขาวแล้ว
แต่เห็นเนื้อในขาวนะครับ องค์นี้เนี่ยไม่ต้อง เพราะเนื่องจากคราบเนี่ยมันมาจากการเก็บแล้วมาจากสิ่งที่อยู่เหนือผิวพระนะครับ มาจากสิ่งที่อยู่เหนือผิวพระนะครับเห็นไหมขาว นะครับ
อืม
ไม่แนะนำให้ทำนะ อันนี้ทำเพราะว่าอยากให้เห็นเนื้อนะครับ นี่ก็จะขาวคราวนี้ ผมมีองค์ที่ผมขัดแล้วนะครับอันนี้แช่ไว้เลยก็ได้ที่แห้งแล้วนะครับเอาที่แห้งแล้วก็ได้นี่ อย่างองค์เนี้ยคือนี้มาก็คือเป็นพระใช่ไหม
ครับ
ที่ทอมมี่เตรียมมาอยู่กลุ่มเดียวกัน
ใช่ครับสีเดียวกัน
แต่ว่าเมื่อกี้เราเพื่อความรวดเร็วเพราะจริงๆมันต้องรอพระแห้ง
ครับ
นะครับ มาด้วยกันแต่องค์นี้ก็ลองดูครับพระที่แห้งแล้วเนี่ย นะครับดูลักษณะเป็นไงครับ
โอ้โห
อือหือ
หนึกตามากเลย
คือเป็นแคลไซต์เลยนะครับ
เนื้อหนุก
อืม
ขึ้นมาเป็นผลึกเรียบร้อยแล้วนี่เป็นแร่เหล็กนะครับ เนี่ย พอแห้งแล้วเราจะเจอแบบนี้ครับเนี่ยพระกำแพงซ่อนอยู่เนื้อใน
ครับ
ถ้าเมื่อกี้เราไม่เช็ดคราบตรงนี้ออกเราก็จะไม่เห็นและเนื้อในขาวมากนะครับ
ครับ
คือความหดเหี่ยว ย่นแยกครบ
ครับ
แต่มันไปเกิดจากผลึกแคลไซต์นะไม่ได้เกิดจากที่องค์พระนะ
ครับ
เนี่ย เห็นไหมครับ
อ่า
ลักษณะเห็นไหม นะครับ
อืม อืม
ธรรมชาติขึ้นมาปกคลุมผิวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่องค์พระดู หน้า
อืม
นะครับสวยงามนะครับ ธรรมชาตินะครับ
เนื้อสวยมาก
นี่คือ
หินเทาอืม
เนื้อที่ แคลไซต์ขึ้นมาแล้วก็มีการแตกนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเม็ดโลหะนะครับเนี่ยอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ แร่เหล็กซึ่งเล็กมากนะครับโทษนะเลื่อนเลยมานะ นี่เห็นไหม
อืม
แร่เหล็กนะฮะ และเนื้อนี่เป็นแคลไซต์เลยเป็นแล้วดูนะนี่ขัดแล้วนะ เนี่ยจะเป็นก้อนเลยนะฮะ เนี่ย เป็นก้อนหนาขึ้นมาเลยก้อนๆนี่เม็ดทอง
อืม
นี่เป็นทองที่ฝังละ
ครับ
ไม่ใช่ทองคำเปลวที่ปิดแล้วนะฮะ
อืม
กลุ่มเนี้ย เราเห็นมวลสารเห็นไหมนี่เป็นก้อนเลยอันนี้อยากให้ดูนี่ เนี่ยคือลักษณะของการขึ้นมาที่เป็นผลึกแล้ว
ครับ
นะครับเป็นก้อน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 ปกคลุมเนื้อในของพระ
อืม
ถ้าอยากเห็นเนื้อในพระ ต้องเอาไปล้างน้ำส้มสายชูซึ่งมีเหมือนกันแต่ไม่แนะนำให้ทำคราวนี้อันนี้คือ ถ้าเป็นไขควงแล้วนะครับผมเตรียมมาไขควงเหล็กนะครับ เหล็กแท้ๆนะครับ นะฮะ นี่ผมจะต้องขออนุญาตขูดนะครับจริงๆไม่ควรทำนะครับให้ดูในกล้องก็ได้ครับ เนี่ยตรงตำแหน่งที่ขยุกขยุยเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ คือผมขูดเนี่ยถึงจะได้เป็นรอยและเป็นรอยมันวาวเห็นไหม นี่คือ ลักษณะของการที่ไปเจอแคลไซต์เนี่ยคนมาเห็นไหมเห็นรอยมันวาวไหม
อืม เห็นไหม ไม่หลุดร่อนด้วย
ไม่หลุดออกนะครับ
อืม
อ่า
เห็นไหมเป็นรอยเลยนะชัดเจนคือองค์อื่น
รอยขูด
ที่เราเคยขูดในคลิปอื่นไม่ชัดเพราะว่าเราไม่ได้ล้าง
ครับ
นะครับนี่เราล้างแล้วนะครับเห็นไหม
อืม
คือลักษณะความมันวาวเนี่ยเป็นลักษณะของแคลไซต์
ครับ
ไอ้ที่ปกคลุมข้างนอกเนี่ยมันเป็นผลึกมันไปถึงขั้นที่จะเป็นคาร์บอเนตไปแล้วแต่ถ้าขูดเนื้อในออกมาเนี่ยนะครับเนี่ย
อืม
นะครับ เนี่ย ผม ก็ยังไม่ถึงเนื้อพระ
ครับ
ไม่ใช่เรซิน นะครับ
เราใช้หนาจริง
คือถ้ามาส่องแบบนี้ผมก็รู้สึกเสียพระนะแต่ถ้าดูภายนอกดูไม่รู้
ๆครับ ครับ
ครับนี่คือเป็นชั้นเลยนะเนี่ยพยายามจะขูดร่องรอยเนี่ยเห็นไหม
เป็น
ต้องเป็นระดับเหล็กด้วยนะ
ผลึกแคลไซต์ที่หนา
ผลึก
เป็นผลึกนะครับ
จริงๆเออ
อืม
ส่วนอื่นเราก็จะเห็นว่าเป็นเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติเป็นก้อน
ครับ
ทีนี้คำว่าทำดูธรรมชาติองค์พระเราไม่ได้มาดูอย่างนี้ภายนอกอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ยเก่านะ มันเก่านะครับมันไม่ใช่ไง
ครับ
อย่างนี้เราไม่รู้ขยายเราไม่รู้ว่าจริงขาวๆเนี่ยเป็นสีหรือเปล่า
ครับ
อืม
แต่นี่ผมก็พิสูจน์ให้ดูแล้วว่าขาวๆเนี่ยไม่ใช่สีนะครับ นะฮะเห็นไหม เป็นผลึกนะครับแล้วนี่มีเม็ดทองด้วย เม็ดทองที่อยู่ข้างใน นะครับ
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็เป็น แคลไซต์นะครับ เพราะเนี่ยแคลไซต์เนี่ยองค์นี้เยอะมากขึ้นมาปกคลุมนี่เม็ดทอง นะครับพระกำแพงก็เห็นแล้วแต่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยแดงๆเนี่ย
อืม
นี่ไม่มีนะมีนะครับ แต่อยู่ใต้ผลึกอีกทีหนึ่ง อันนี้อย่างหนาเลย
ครับ
ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เขาเล่นพวกแคลไซต์เนี่ยชอบนะครับ
หนุมานยุคพระก็พิจารณากันดูเนาะ <laughs> ดูเอง
ดูเอาเองนะครับ เนี่ยก็ในองค์พระนะครับนี่หน้าอกพระนี่เราก็เจอนะครับนี่เม็ดทองนะ
เม็ดทอง
นี่จอกเหลืองนะครับ เนี่ย ส่วนนี้เนี่ยเป็นแร่เหล็กอยู่ติดกันพอดีให้เห็นถ้าเรา ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อเนี่ยอันนี้พอเราล้างมาแล้วดูของจริงก็สวยนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ
ทองใหญ่มากเลย
ก็ขึ้นมานะครับค่อยๆมีนะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละว่าคือผลึกเนี่ยมันแกร่งไปแล้ว
ครับ
มันไม่ใช่แคลไซต์บางๆที่เกิดขึ้นเพราะเนี่ยด้วยความแกร่งถึงขนาดที่ต้องใช้เหล็กขูดเนี่ย เขาเรียกว่ามันคืนฟอร์ม ไปกลุ่มแคลเซียมคาร์บอเนตละมันแทบจะไม่ทำการละลายน้ำแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าแน่นอนละเราตรวจธาตุได้นะครับกลุ่มนี้ มันก็จะค่อยๆมีแต่ถ้าจะเอาเม็ดใหญ่มันก็ต้องรอนาน
ครับ
เพราะผลึกเขาหนาแน่นมากนะครับตรงนี้นะฮะ เนื้อสวยมากนะครับ นี้ประเด็นคือ เรามีองค์แบบเดียวกันเนี่ยที่แช่น้ำส้มสายชูไปแล้วด้วย
ครับ
ดูเนื้อในนะครับเมื่อแช่ น้ำส้มไปแล้วเป็นยังไงนะครับอ่ะ อีกองค์หนึ่ง เสียผ้าเลย
อือหือ
อืม
นี่เราเจอผงถ่านเลยเมื่อกี้เราไม่เจอ นี่ก็คือ ตอนทอมมี่ให้ดูนะครับเราเตรียมมาแล้วล้างทีละจุดนะครับนี่เราเจอเม็ดทองภายในละ พอนี่เราล้างมาแล้วเนี่ยนะครับมุมนี้พวกหินเทา
อืม ครับ
มีเต็มเลยนะฮะ นี่ก็เป็นแร่เหล็กไหลมีเยอะไม่ใช่ไม่มีนะครับนี่หน้าองค์พระ
อืม
ใหญ่ขนาดนี้
อืม
นี่คือเนื้อในแล้วนะครับ
ไม่ควรล้างนะครับ
ไม่ควรล้าง
ไม่ควรล้างเสียพระเลย
คือแต่จริงๆอ่ะล้างน้ำแปรงมันก็ได้เนื้อจะสวยนะครับ เห็นไหมนี่เราเจออะไรกลุ่มดินโป่งแล้ว
กลุ่มดินโป่ง
อืม
ดินโป่ง
นี่คือใช้น้ำส้มสายชู กัดอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับถึงจะได้เห็นเนื้อในค่ะเพราะว่าแคลไซต์หนามากนี่คือเม็ดทองภายในแล้ว มีเยอะนี่ซ่อนอยู่เนื้อใน นะครับทองทองทองเพราะว่าผิวถูกกัดไปหมดแล้วนะครับ
อืม
ผิวถูกน้ำส้มกัดไปหมดแล้วนี่พักกำแพงในได้อีก นะครับเม็ดทองแล้วพวกนี้เป็นเม็ดทองแล้ว
อืม
เพราะเราล้างไปหมดแล้วนะครับ นี่เป็นกลุ่มดินสอเหลือง นะครับ ทองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่แนะนำให้ล้างแต่ว่าอันนี้เพื่อการศึกษา
ครับ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มเหล็กไหล
หิน อ๋อ
ฝังไม่ใช่ไม่มีนะมีทั้งองค์นะ
อืม
แต่ว่าแคลไซต์บังไง
ครับ
นั้นผู้ที่สะสมอาจจะมีโอกาสไปเจอแบบนี้
ครับ
มันนี่ตัดสินยากนะครับเพราะว่าถูกบังหมดนะครับไม่ใช่ไม่มี
อืม
นี่ก็จริง
แม่พิมพ์เผา
ใช่ นะครับ แม่พิมพ์เผาผงดำเนี่ยตามบันทึกหลวงปู่คำเนี่ยจะต้องมีกระจายอยู่ทั้งองค์
อืม
เนี่ยครับ
นะครับเนี่ยทั้งองค์อันนี้มีทองฝังเพียงทิ้งด้วย หยิบมานะครับ
สวยเนาะ
เนื้อในนี่ อันนี้ไม่มั่นใจว่าข้างในเป็นหยกหรือเปล่า
ครับ
หรือจะเป็นดิน เขียวเพราะว่าอยู่ในเนื้อนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเราล้างเราเจอละเนี่ยกลุ่มดินสอเหลืองก็มีนะครับ
อื
อันนี้ล้างน้ำส้มสายชูนะแยกกันอีกนะครับถ้าล้างด้วยน้ำเปล่ายังคงเจอผลึกแคลไซต์อยู่
ครับ
พอล้างน้ำส้มสายชูปุ๊บเปิดผิวเลยอันนี้ก็เป็นแร่เหล็กไหลนี่เดี๋ยวนี้ผมก็ยังไม่เห็น
อืม
นี่นะครับ เห็นไหมเป็นก้อนเลยนะฝังอยู่ภายในนะครับ เป็นก้อนฝังอยู่ข้างใน
อืม
พวกหินเทาอะไรกระจายเต็มองค์นะ
อืม
หินเท่าเยอะมากครับอาจารย์
ครับ อันนี้คือ เอาน้ำกรดกัดหมดแล้วประเด็นคือว่าถ้าน้ำส้มสายชูกัดได้เนี่ยชัดเจนแล้วเป็นกลุ่มแคลไซต์แน่นอน
ครับ
นะนี่เจออีกใช่ใช่
อืม
นะครับ อันนี้น่าเป็นอันนี้ลักษณะเป็นก้อนแล้วล่ะอาจจะเป็นหยกหรือหินเขียว
ครับ
นะครับถูกบังอยู่ทีหนึ่งด้านหลังนะครับ
อืม
เนี่ย เหล็กไหลนะครับ เม็ดทองนะครับ หรือถ้าตามตำราเขาเรียกทรายเงินทรายทองเนี่ยกระจายอยู่เต็มองค์เลย
อืม
เนี่ยฝังอยู่เลยนะ ครับฝังอยู่ในเนื้อเยอะนะ แต่ถ้าเรา ดูแบบที่เป็นนะเดี๋ยวค่อยไล่เนื้อกลับให้ดูอีกทีนะฮะ เห็นไหม เม็ดทองนี่คือเห็นไหมว่าฝังอยู่ในเนื้อนะครับฝังอยู่เลยจริงๆแล้วเยอะนะ ตอนเป็นแคลไซต์ไม่เจอเลยนะ
ครับ
อันนี้เป็นเหล็กไหลเป็นก้อนเลย เห็นไหม ผงถ่านนะฮะไม่พิมพ์เผา
อืม
พระกำแพง นะมีหมด
อืม
นะมีครบนะ
มีครบตามตำรา
ครบเลยอ่ะ
ครบนะครับ
เนี่ยดินสอเหลืองก็มี
ใช่นะครับเนี่ยมันปื้นนะครับ ไอ้นี่ไม่ใช่นะกำมะหยี่
เสีย บได้กำมะหยี่
เสร็จได้กำมะหยี่นะฮะ
กำมะหยี่
มันก็ต้องดูด้วย
อ่า
รอยแตก
เนี่ย
หินทอง
อืม
ใช่นะครับ
ทองนี่ฝังในเนื้อ
ใช่ พวกนี้ฝังในเนื้อหมดเนี่ยพวกแร่เหล็กเนี่ยเต็มเลย
อืม
นะครับ
เซตนี้ดินสอเหลืองเยอะมากนะกับหินเท่า
ซึ่งผมย้อนกลับไปดูนะถ้าเราไปดูที่อันเนี้ย ที่ล้างเฉพาะ แปรงขัดกับน้ำเปล่าอย่างเดียว
ครับ
ก็จะไม่เห็นขนาดนั้นเพราะว่าแคลไซต์บังอยู่ เป็นก้อนเลยเห็นไหม
อืม
เนี่ยผมให้ดูนะ
แต่หน้าพระจะสวยกว่าพระผิวไม่เปิด
แคลไซต์ที่ขึ้นมาแล้วแตก ก็
สวย
ถ้าให้ผมเก็บนะ ลักษณะผมว่า ขัดแปรงสักหน่อยน้ำเปล่านะ
ครับ
ออกมาสวยมากเลยดู เพราะเราจะเห็นเนื้อที่เป็นธรรมชาติของแคลไซต์นี่ มันโป่งอยู่ข้างในเนี่ยเขียวเลยไหม
ครับ
ผมซูมได้อีก นะครับ เราพยายามหาให้ได้มากที่สุด ถามว่าแล้วเขาจะมาซ่อนทำไม ต้องล้างไม่รู้กี่รอบถึงจะเจอ
ครับ
นะเราแค่พิจารณามุมนี้เราก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยมันอยู่ข้างในหมดเลย นี่เราเห็นก้อน ถ้าดำๆแล้ววาวๆเนี่ยต้องเป็นกลุ่มเหล็กไหลไพดำแล้ว
อื
นะครับ
ม
ให้ดูสังเกตนะครับถ้าถ่านเนี่ยมันจะดำแต่ไม่วาว อย่างเงี้ยไม่ได้เงาวาวก็ถ่าน เราจะเห็นว่ามีเล็กๆแต่เราไม่ชัดเพราะว่าอะไรแคลไซต์บัง
ครับ
นะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยน่าสนใจดู ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะแคลไซต์เป็นผลึกเลยอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยจะ ข้างใต้เนี่ย ตอบไม่ได้ว่าเป็นหยก
อืม
หินเขียวหรือว่าดินโป่งเพราะว่าแคลไซต์บัง
ครับ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องล้างด้วยน้ำส้มสายชูซึ่งมันเสียเนื้อพระ เราก็อย่าไปทำเลยนะครับ ได้ดูความธรรมชาติเห็นไหม ย่น ผุกร่อนแยกนะครับ อันนี้อะไร ก้อนเหล็กไหลเลย
อืมเหล็กไหล
นะครับนี่ สีเงินวาวชัดเจนฝังอยู่ในเนื้อด้วย นะครับคือเวลาดูอย่างนี้แล้วทอมมี่รู้สึกไงบ้าง
สบายใจอาจารย์
สบายใจนะ
เออเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเนื่องจากว่าคราบผลึกแคลไซต์จากพระตอนนี้ไม่ล้างมันปกคลุมจน มองไม่เห็นอะไรเลยมองยากมากขนาดเราเบื้องต้นเราส่องด้วยกล้อง
เนี่ย
10x ยังดูยากเลยอาจารย์เนี่ย
ใช่
แต่พอล้างมาเราจะเห็นองค์ประกอบทั้งหมดเลยที่มัน
ก็
ครบอาจารย์
เนี่ยเราเนี่ยเห็นไหมแคลไซต์เห็นไหม
อืม
บังเนี่ยอะความหนาเนี่ยบังฐานอะ ซึ่งองค์นี้ผมได้ขูดให้ดูไปแล้วนะครับขออนุญาตท่านอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่า หนาจริง
มีความสบายใจตรงที่แคลไซต์ขึ้นหนามากมัน
เนี่ย
อืม
ขีดแล้วเป็นรอยวาวเลยเห็นไหม เนี่ยผมต้องขูดนะ ไม่ได้ออกนะแต่ว่ามันทำให้เกิ
ใช่ครับ
ดความวาวขึ้นมานะครับ เนี่ย นะ ชัดเจนนะครับ นี่คือการขูดนะแต่ยังไม่ถึงเนื้อในเลยนะครับ
ครับผม ครับ ก็ไปลองพิจารณาและอนุมานอายุพระเอาละกันว่าถ้าแคลไซต์ขึ้นหนาขนาดนี้ โอกาสที่มันจะทำกันมาได้มีหรือเปล่า
โหยาก
ขนาดล้างพระให้ดูขนาดนี้แล้ว
ยากนะถือว่าน่าศึกษามากเนี่ยเม็ดทองที่อยู่ข้างใน คือข้างทำไมที่เรียกว่าข้างในเพราะว่าเนื้อเนี่ยแคลไซต์ที่แตกลงไปแล้วเราเห็นเป็นจุดเห็นไหม
ครับ ใครที่ว่าแคลไซต์ทำกันได้ปลอมกันได้มันทำมาได้จริงครับแต่ องค์ประกอบของแคลไซต์ความหนาตรงนี้
นี่
มันทำไม่ได้
ถ้าทำวันนี้เหล็กไหลเนี่ยเป็นก้อนเลย
เหล็กไหลนะครับ
คือถ้าทำแค่พอว่าหยดน้ำส้มแล้วขึ้นเป็นฟองเป็นไปได้
ครับ มีครับมีครับ
ล้างสักพักก็ออกแล้ว แต่อันนี้เนี่ย โอ้โห